สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ่อ Pilot นะฮะเดี๋ยวนี้จะมาตกปลากระพง แต่ไม่รู้จะได้ป่ะนะปลากระพง วันนี้ที่ใช้นะครับเป็นคันเบอร์แปดนะครับ คันเลดิงตันผาดเบอร์แปดนะฮะรอกเอเบล ส่วน สายเนี่ย ปลายผมใส่สายจม มันจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ความเร็ว นิ้วต่อวิ เป็นใสๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็ พอจากสายจมนี่ก็ต่อสาย shock lead ข้างหน้าอีกประมาณสองฟุตนะ ประมาณสองฟุต เดี๋ยวไปลองดูกันก่อนครับว่า เป็นยังไง แดดแรงมากเลยวันนี้ ไปครับ นี่นะครับ เหยื่อที่ใช้เป็น Woolly Bugger นะครับ เดี๋ยวลองก่อนว่าเป็นไง เดี๋ยวจะลอง retrieve แบบต่อเนื่องเร็วๆนะครับ ก็ไม่ได้เร็วมากก็ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองสาย หนึ่งจุดห้า ดูสักพักหนึ่งครับ แล้วก็ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ให้จมเร็วขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง มันจะได้พาเหยื่อลงไปลึกขึ้นนะครับ เวลาผมมาตกนะครับ ผมก็จะ ตีแล้วก็ พอตีออกไปผมก็เคยขยับเดินซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อย อุ๊ย โดนแล้ว โดน อ่ะ ไม่ยอมขึ้นมาเลยฮะ ไซส์นี้ไม่ต้องใช้เบรกนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ เวลาสู้ปลาอย่าตั้งคันสูงนะครับ คัน คันไฟไม่ได้มีไว้งัดปลานะครับ โอ้สายพันธุ์ รอสักแป๊บนึงครับ อ่ะ ปึ๊บนี่ ไซส์กำลังสวยเลย นี่นะครับไซส์ประมาณน่าจะโลเดียวนะครับแต่แรงดีพอพอใช้ได้นะครับ เหยื่อก็เป็น Woolly Bugger นะครับ ก็คันเบอร์แปดก็จบเกมไม่ยากครับ ง่ายๆ โอเคเดี๋ยวปล่อยกันครับ สุดยอด ไปตกต่อ Woolly Bugger เดี๋ยวผมไปบีบเงี้ยงก่อน เอ่อเมื่อกี้มันปลดยากนิดนึง นะครับ ลืมลืมบีบเงี้ยง นี่ครับ เหยื่อทำง่ายๆนะครับเป็นเป็นใส่หัว conehead เป็น Woolly Bugger นะครับ ก็ retrieve เร็วๆต่อเนื่องเมื่อกี้ นะครับ เอาอีกแล้วครับ ตัวที่สองมาไหม <laughs> จะขึ้นได้เปล่า เมื่อกี้นะครับตีไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ไม่ถึงสิบวินะฮะ แล้วก็ ผมเห็นสายมันก็ตกลงไปทีหนึ่งแล้วก็เลยเก็บสายแล้วก็กัดเลย อ่ะลองดูว่า เฮ้ยมันไม่ยอมขึ้นเลยเว้ย แต่น่าจะตัวไม่ใหญ่ครับตัวไซส์น่าจะ บ่อนี้น่าจะประมาณโลน โดดโชว์หน่อยไหม เฮ้ยโอ้ ถือว่าช่วงนี้ปลาแข็งแรงนะครับเพราะว่า บางทีไซส์นี้ก็เบอร์แปดก็ลอยมาเลย คือสาเหตุที่ผมใช้เบอร์แปดก็คือ หนึ่งก็คือ เวลาตีไกลๆมันไม่เหนื่อยนะครับเจอลมแรงๆแล้วก็ จริงๆเบอร์หกได้แต่ว่า เนี่ยเวลาสู้ปลาเนี่ยมันไม่เหนื่อยมาก นะครับ โอ้โหแรงใช้ได้ ใจเย็นนะครับรอ เออมา ยกขึ้นเลย ไม่ได้เอาสวิงมาครับวันนี้ โอเค เป็นไงฮะเหยื่อ Woolly Bugger นี่ครับ อืม บีบเงี่ยงแล้วปลดง่ายครับ นี่ครับก็ไซส์นี้นะครับกำลังสวย ช่วงนี้ปลาเนี่ยดูตาใสเยอะปลา ถือว่าโอเค นะครับไปปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย ให้เขาไหลลงไป อ่า มือเปื้อนอีกแล้ว เดี๋ยว เหยื่อตัวนี้ได้ปลาไปสองตัวแล้วฮะเดี๋ยว ผมลองเปลี่ยนเหยื่อตัวอื่นดูนะครับ ทดลองไปเรื่อยนะครับ อืม ไอ้นี่มัน ไอ้นี่ผมผมว่าตัวนี้ก็กินนะ เอาสีอะไรดี สีสีส้มเดียว ตัวนี้ก็โดนมาเยอะแล้วนะครับเริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อกัน ตากไว้ก่อนอันนี้ ปกติเหยื่อสตรีมเมอร์เนี่ย บางคนก็ผูกเป็น ลักษณะห่วงนะครับเป็นเป็นเป็นแบบห่วงกลมๆเพื่อให้ action มันออกนะครับ ออกได้ดีขึ้นแต่ว่าผมก็ผูกส่วนใหญ่นะผมก็จะผูก ไม่ได้ผูกเป็นห่วงแบบนั้น ห่วงผูกเหมือนผูกเบ็ดปกติครับ อ่า แค่นี้เองแล้วก็ตัด สีส้ม เดี๋ยวไปลองครับไปอุ้ยเนี่ยขนเริ่มหลุดละ โดน สงสัยข้างในจะแตกนะครับ นั่นแหละใช้ได้ ผมบางผมบางหัวล้านนี่ไป เดี๋ยวลองดูครับตัวที่สามจะ ได้ไหมเหยื่อตัวนี้ เอาครับเปลี่ยนเหยื่อแล้วเดี๋ยวลองใหม่ ว่าเป็นไง ลองบ่อนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดินเล่นบ่ออื่น โอเค เหยื่อตัวนี้จะหนักกว่าตัว Woolly Bugger เมื่อกี้หน่อยนะครับ จมเร็วกว่า นะครับ แล้วก็ ใช้ผมยังใช้ การเก็บสายเหมือนเดิมนะ ลองไปใช้ดูนะครับ <laughs> ไปลากผ่านหน้ามันมันดี เอ่อ หลายคนเคยถามผมนะครับว่าเวลามันตกกระพงเนี่ยเราเก็บเหยื่อเนี่ย สายเนี่ยเข้ามาเนี่ย สายไฟเนี่ยเข้ามาสุดเลย นะครับเพราะว่าบางทีปลามันกินขอบบ่อเนี่ยแล้วเวลาแคสออกไปทีเนี่ยทำไง ก็จะ สะบัดทีสองทีครับ โลแคสออกไปก็ได้นะครับ โลแคสออกไปก่อนแล้วค่อย ยกขึ้นแคสนะครับ นะครับ เนี่ยลองดูนะครับ หรือว่าเราจะยกขึ้นเลยแล้วก็สะบัดเร็วๆให้สายมันออกนะครับแล้วก็ คือเวลาสายเฮดที่สายที่อยู่ข้างนอกคันเนี่ยมันสั้นเนี่ย เราก็ต้องขยับคันเร็ว นะครับ ก็ตีออกไปแล้วผมก็เดินขยับไปเรื่อยๆ นะครับเพราะว่า สังเกตว่าเวลาเราตีตรงนี้แล้ว ได้ตัวแล้ว ตีที่เดิมมันไม่กินถ้าขยับไปมันจะกิน เออ ก็แปลกเหมือนกัน ก็ลองดูครับลองดูทุกทฤษฎี มันกัดกัน มันกัดอะไรข้างๆเนี่ย ผมตีต้องต้องแบ็คแล้วเพราะว่า ถ้าตีปกติมันจะติดศาลา เนี่ยตอนนี้ผมลองเปลี่ยนสายเป็นจม จมเอ่อเร็วขึ้นนะครับ เป็นสาม ไอ พี เอส นะครับ เมื่อกี้ใช้ หนึ่งจุดห้า นี่ใช้สามนะครับ ก็ต่อเหมือนเดิมครับสายจมแล้วก็ shock lead ข้างหน้า เพราะว่าเมื่อกี้ลองตีดูแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแดดร้อนขึ้นหรือเปล่าปลามันเลยลงข้างล่างมากขึ้น ก็เดี๋ยวต้องลองดู นะครับ เหยื่อตัวเดิมครับ อันนี้เป็นเหยื่อเคาเซอร์มินนาวนะครับ มาลุย โอ้ยใหญ่เว้ย โห โอ้ตัวนี้วิ่งครับตัวนี้วิ่ง น่าจะมีไซส์อ้าหลุด โอ้โห ผมย้ายมาบ่อนี้ฮะ ก็เดินเดินตีมาขอบขอบบ่อเนี่ยแล้วก็ เพิ่งจะตีไกลๆไปได้สองไม้ โอ้ ดูเหยื่อหน่อยสิเป็นไง เออ เออ เหยื่อยังดูโอเคอยู่นะครับ โอเค ลองดูอีกทีครับ ผมยังใช้สายจม สาม ไอ บี เอส อยู่นะฮะเหมือนเดิม ต่อไป แล้วก็เหยื่อตัวเดิมนะครับเคาเซอร์มินนาวสีส้ม ไปต่อไปครับ โอ้ย ยังใช้ขั้นเดิมนะครับก็คือ เนี่ยดึงสั้นๆเร็วๆ ได้ยินเสียงรถมันรู้เลยนะ ฮะ อะไรวะ เนี่ยครับเดี๋ยวมาตกบ่อนี้บ้าง เมื่อกี้ ไปบ่อนู้น ไปบ่อนู้นนะครับบ่อ ตรงข้ามนี้แดดมันส่องข้างหน้านะครับ กล้องที่ผมติดไว้ มันตรงหน้าอกมันก็จะร้อน เลยก็ถ่ายไม่ได้เลยแล้วก็ หลุดไปตัวหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกเขา เอาเหยื่อมาสาดให้ทีสองที ก็ได้ไปเล่นสนุกช่วงโปรโมชั่นฮะ ตัวหนึ่ง เหยื่อขาดไปสองตัว ใครจะเล่นช่วงโปรโมชั่นก็ระวังด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาลองบ่อนี้ดูบ่อนี้เห็นเขาว่า ก็มีกระพงเหมือนกัน เหมือนเดิมครับสายยังเป็น ยังเป็นจม สายจมตรงปลายนะครับเป็นจมสาม ไอ พี เอส เหมือนเดิม แล้วก็เหยื่อเป็นคอสเซอร์มินาวแต่ว่า ผมเปลี่ยนมาลองเป็นสีเขียวสีส้มไม่ค่อยกัดเลย ผมมาลองดูว่ามันมันเกี่ยวกันไหม นะครับลองดู ยังใช้ action เดิมนะครับ โอ้ เอ้ยทุกคนครับเหมือนจะโดนปลานิลนะ เมื่อกี้ตีเป็นไม้ที่สองฮะ เหมือนจะเป็นปลานิลเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวดูปลาอะไรเมื่อกี้เห็นปากแวบๆเหมือนปลานิล ดูซิดูซิ โอ้โห ปลาอะไรวะ กระพงเหรอ เฮ้ย อย่าให้สายหย่อนนะฮะ สายหย่อนมันชอบหลุด ผมว่าปลานิล ใช่ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มามามาเอาขึ้นมาถ่ายรูปหน่อย อ๋อปลานี้กัดเคาเซอร์มินนาวครับ เออ เรียกเหยื่อครอบจักรวาล ตกเป็นทุกปลาครับตั้งแต่ปลาทะเลยันปลาน้ำจืด ลองซิโอ้ตรงนี้เป็นหญ้าด้วยหยิบได้ว่าถึงว่า ระวังนะครับต้องระวังพวกนี้คันอาจจะหักได้ ปลานิลตัวเบลอเลย ทำไงล่ะทีนี้ อ๋ออุ๊ โอ้โหเดี๋ยวก่อนผมโดนเบ็ดติดหัว แต่ว่าเอาปลาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันตาย อ๋อไปแล้วไปแล้ว แต่ปรากฏว่า เจอแจ็คพอต ผมว่ามันติดมากับปากปลาแน่เลยแล้วเมื่อกี้มันดีดใส่หัวผมเนี่ย อ้าวเอาแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ปลาถ่ายรูปแต่ได้เหยื่อ โอเคลองกันใหม่ เอาแล้วครับ เอาแล้วมาแล้วโดด <laughs> รอบนี้ไม่ใช่ปลานิลนะชัวร์ๆเฮ้ยเมื่อกี้เสียดายปลานิลตัวเมื่อกี้เนาะ ไซส์ใหญ่ด้วย โอ้โอ้โอ้โหแรงดีเหมือนกันนะ เออเลยเล่น safe safe เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด บิดบีบเงี้ยงแล้วด้วย แต่เมื่อกี้โชคดีนะ <laughs> ปลาไม่ได้แต่ได้เหยื่อมาตัว ติดคาหัวเลย มันดีดมาใส่หัวผม อ๋อ นี่น่าจะเอาขึ้นตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้หญ้ามันเยอะ โอเคยกขึ้นง่ายๆหน่อย มามา ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า โอเค มามามาเลยครับ โอ้ ตัว ตัวไม่ใหญ่นะครับ แบบนี้ เขาเซอร์มินนาวเห็นนะ บีบเงี้ยงมันก็จะปลดง่ายนะครับ นี่พังไปเยอะแล้วนี่ตกมาหลายตัวแล้ว เหยื่อมันเหยื่อไฟไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นนะครับ โอเคปล่อยไปแล้วครับ อ่า เช็ดมือหน่อย โอ้ยโอเคเดี๋ยววันนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเที่ยงละต้องกลับละ มาตั้งแต่เก้าโมงฮะ เอาละครับ เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวผมต้องกลับละ วันนี้ก็แวะมาตกประมาณสามชั่วโมงนะเพราะมาถึงตอนเก้าโมงนะครับ ก็ได้ไป สามตัวนะครับที่เอาขึ้นมาได้ก็มีปลานิลตัวใหญ่หลุดไปตัวหนึ่ง แต่ดีใจนี่ได้เหยื่อนี่มาเนี่ยนะบนหัว <laughs> โชคดีมากเอ๊ะหลุดไปยังวะ โอเคยังอยู่ นะครับ ก็ ถือว่ากัดดีนะ มัน มันกัดอยู่เรื่อยๆครับ ต้องต้องไล่ระดับ ความลึกเอา ก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยว ก็จะมาตอบให้นะครับ หรือ ใครอยากให้ทำคลิป แบบนี้อีกก็บอกไว้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ผม แชร์ไปครับ แชร์ไป ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ